สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอย ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องความสำคัญและประวัติพระพุทธศาสนาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ความสำคัญของพระพุทธศาสนา 1. พระพุทธศาสนาเป็นมรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของสังคมไทยที่เกิดจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนา แบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ 1. มรดกด้านรูปธรรมและ 2. มรดกทางด้านจิตใจค่ะ มรดกด้านรูปธรรมเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติที่เกิดจากความศรัทธา ความเชื่อ และความเลื่อมใสของศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาจนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมได้แก่ 1. ศาสนวัตถุ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หรือแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่น พระพุทธรูป รอยพระพุทธบาท 2. ศาสนสถาน เป็นสิ่งที่สร้างขึ้น เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรม หรือการเคารพบูชา เช่น วัด โบสถ์ วิหาร เจดีย์ หอไตร ศาสนสถานจึงเป็นแหล่งรวมสถาปัตยกรรมที่งดงาม 2. มรดกทางด้านจิตใจ พระพุทธศาสนาในประเทศไทยมีหลักธรรมคำสอนที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรม มารยาทชาวพุทธ และขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ซึ่งส่งผลทางจิตใจต่อคนไทย เช่น การอบรมสั่งสอนให้คนไทยมีจิตใจที่อ่อนโยน เอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือผู้อื่น มีความกตัญญูกตเวที มีมารยาททางสังคมอันดีงาม รู้จักทำความเคารพผู้ใหญ่ด้วยการกราบการไหว้ 2. พระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาติไทย หลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพและชาติไทยให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงดังนี้ 1. การพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม 2. การพัฒนาด้านจิตใจค่ะ 1. การพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม หลักธรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาชาติทางด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมมีอยู่หลายหลักธรรม เช่น ภาวนาสี่ ไตรสิกขา และอริยสัจสี่ เป็นต้นค่ะ ภาวนาสี่หมายถึง การเจริญ การทำให้เกิดขึ้น ซึ่งประกอบด้วย กายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา และปัญญาภาวนา กายภาวนาก็คือการปฏิบัติตนต่อสิ่งต่างๆ ในทางที่เป็นประโยชน์ เช่น ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำค่ะ ศีลภาวนา คือการฝึกอบรมตนเองให้เป็นผู้มีศีล เพื่อพัฒนาความประพฤติของตนเองให้อยู่ในระเบียบวินัย เช่น รักษาศีลห้า ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ จิตตภาวนา คือการฝึกอบรมจิตใจของตนเองให้เข้มแข็งมั่นคง และเจริญงอกงามด้วยคุณธรรม เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ มีความเมตตากรุณาค่ะ ปัญญาภาวนา คือการฝึกอบรมปัญญาของตนเอง เพื่อให้รู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เช่น การนั่งสมาธิฟังธรรมค่ะ ไตรสิกขา คือข้อปฏิบัติเพื่อฝึกอบรมตนเอง ให้เกิดการพัฒนา ประกอบด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา 1. ศีล คือข้อปฏิบัติสำหรับการอบรมตนเองเพื่อควบคุมกายและวาจา ให้มีความประพฤติที่ดีงาม เช่น การมีวินัยในการทำงานอย่างเป็นระเบียบ การตรงต่อเวลา 2. สมาธิ คือข้อปฏิบัติสำหรับการฝึกอบรมจิตใจของตนเอง เพื่อให้เกิดคุณธรรม เช่น การทำงานอย่างตั้งใจ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับงาน 3. ปัญญา คือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรม เพื่อให้รู้และเห็นแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้อง เช่น การทำงานด้วยการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน จนสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างสมเหตุสมผลค่ะ อริยสัจสี่คือหลักธรรมที่ใช้แก้ปัญหาความทุกข์และความเดือดร้อนของชีวิต ซึ่งประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรคค่ะ ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ สมุทัยก็คือสาเหตุของทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอริยสัจสี่กับ ROV กันเลยค่ะ นักเรียนชอบเล่น ROV ใช่ไหม ทุกข์ก็คือการหัวร้อนนะ เวลานักเรียนนะเล่นเกมแพ้นะ แรงตก ดาวหาย สมุทัย อยากเล่นมาก จนเกินไป ไม่อยากแพ้ อยากแต่จะเอาชนะอย่างเดียวเลย ส่วนนิโรธนะคะก็คือเป้าหมาย คือไม่เครียดกับเกม ให้อภัยตัวเอง และก็ให้อภัยเพื่อนค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะคือมรรคให้เล่นเป็นเวลา ฝึกคิดบวก ฝึกทักษะการเล่น จัดการอารมณ์ ฝึกการทำงานเป็นทีมค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ 2. การพัฒนาด้านจิตใจ หลักธรรมที่นำมาใช้ในการพัฒนาด้านจิตใจก็คือหลักโอวาท3ซึ่งประกอบด้วย การไม่ทำชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างโอวาท3กันนะคะ การไม่ทำความชั่ว ยกตัวอย่างเช่น การไม่ลักขโมย ไม่รังแกสัตว์ ส่วนการทำความดีนั้น ยกตัวอย่างเช่น การมีเมตตากรุณาต่อสัตว์ การช่วยเหลือผู้อื่น สุดท้าย การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ยกตัวอย่างเช่น การสวดมนต์ไหว้พระ และการนั่งสมาธิค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ ให้เด็กๆทำใบงานที่1นะคะ โดยให้นักเรียนสรุปเป็นแผนผังความคิด เรื่องความสำคัญของศาสนาค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ